ครับท่านผู้ชม สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านนะครับเช้าวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงที่หน้าวัดกุดแห่อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาติดตามดูตัวเลขนะครับจากทางวัดกุดแห่เอามาฝาก ทุกท่านนะครับเอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันสำหรับหวยงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 นี้นะครับ งวดนี้นะครับ ทางวัดประกาศว่าจะให้เป็นงวดสุดท้ายนะครับยังไงก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับตัวเลขจะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนี่คือบรรยากาศตรงหน้าวัดนะครับ เช้าๆของวันนี้นะครับผู้คนกำลังหลั่งไหลเข้ามานะครับจากทุกทั่วสารทิศนะครับ จราจรติดขัดมากเลยนะครับท่านผู้ชม รถเข้ามาหลายพันคันแล้วนะครับ ช่วงเวลาเช้านะครับ และเชื่อว่านะครับคงจะ เข้ามาอีกจำนวนมากมายนะครับวันนี้นะครับ มาไม่ขาดสายนะครับเดี๋ยวบรรยากาศภายในวัดจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมอีกครั้งนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมเดินทางเข้ามาภายในวัด กุดแห่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ภายในวัดกุดแห่เช้าวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับเช้าๆนะครับผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ ภายในวัดตอนนี้ก็น่าจะ เป็นหลักหมื่นคนแล้วนะครับก็ เชื่อว่าทั้งวันนะครับผู้คนก็คงจะหลั่งไหลเข้ามาอีกมากมายนะครับ วันนี้เป็นวันที่ทางวัดกุดแห่นัดหมายที่จะ ถวายผ้าป่านะครับผู้คนมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็เป็นวันที่ทางหลวงพ่อท่านนะครับ จะปล่อยตัวเลขให้ทุกท่านเอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกัน สำหรับหวยงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 นี้นะครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดเลยนะครับท่านผู้ชมผมจะติดตามอัปเดตสถานการณ์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เรื่อยๆนะครับ ถ้าได้เลขตัวไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้ท่านผู้ชม ได้รับรู้รับทราบกันทั่วหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมเอาไว้นะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับท่านผู้ชมเวลาที่ผมอัปโหลดอัปเดตสถานการณ์นะครับท่านจะได้ไม่พลาดในการรับชมครับตัวเลขแนวทางในการเสี่ยงโชคงวดนี้นะครับ ทางวัดประกาศว่าเป็นงวดสุดท้ายแล้วครับที่จะให้แนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรอติดตามรับชม ดูตัวเลขนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศตอนนี้นะครับ ผมก็คงจะให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศกันแบบยาวๆนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ ผมจะอัปเดตสถานการณ์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ